เกี้ยมอี๋ไปทำอะไรมา ก็หลับไงคะแม่เพิ่งตื่นกี่โมงแล้วเนี่ย ผมของหนูยุ่งมากเลยนะ หนูตื่นมาจากชั้นสามใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ทำไมเหรอคะ รีบไปให้คุณป้าไปเซ็ตผมเดี๋ยวนี้เลย ค่ะแม่ ป้า โอ้ยผมยุ่งมากเลยเดี๋ยวป้าเซ็ตผมให้ วันนี้เอาทรงไหนดีนะ อืม ป้าบอกเลยนะทรงนี้หนูน่ารักมาก ทรงอะไรเหรอป้า ไปได้แล้ว อืม ป้าลืมใส่ให้เลย ผมจะได้หอมหอม ใส่เพิ่มอีกนิด แล้วก็ครีมบำรุง เสร็จแล้วไปหาพ่อไป ค่ะ กินน้ำหรือยังเช้านี้ ยังเลยค่ะ อ้าว ป้าเซ็ตผมให้เหรอวันนี้ย้อมผมไหม เดี๋ยวพ่อสระผมให้ ค่ะพ่อ ทำไมมันร้อนจังเลยคะน้องพ่อลืมเปิดแอร์ ติ๊ด หนูอยากใส่ชุดนอน ถ้าตัวเปียกพ่อไม่เกี่ยวนะ ค่ะ อืม แล้วก็ใส่สบู่ด้วย เอาสีอะไร น้ำตาลค่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ ไม่ โอเค เสร็จละ แว่นตาพ่อ เชื่อ สวยมากเลยค่ะพ่อ นี่เดี๋ยวพ่อนวดผมให้ เฮ้ย รีดผมให้ หวีผมก่อนนะ อืม โอเค เดี๋ยวพ่อมัดผมให้นะ ตึ๊ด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 โอเค สวย ขอบคุณนะคะพ่อ แม่หนูขอไปเล่นเกมนะ จ้า แม่แม่ไม่สวย โอเค โอเค จุ่มสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นักเรียนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ